ซอสหอยเบิร์ดพี่น้อง สีขัวผักบงให้น้องอ้อนใหม่
น้องวัน น้องวัดดุย
กับสวัสดีเด้อค่ะพี่น้องสบายดียามแรงๆค่ะพี่น้องค่ะ
สบายดีดุยบุมีรถมีเกียน
มาพบพ่อกันอีกแล้วก็ส่องสาวจิวบ้านนาเด้อพี่น้องปองป่ายยามแรงๆเฮ็ดกับข้าวกับปลาพี่น้องเอ้ย มันสร้างบ่มีซอสหอยบัดนี้ได้สิแซ่บเลย น้ำปลากระเบิด ขัวผักบงค่ะบ่มีน้ำปลาบ่มีซอสหอย
เรามือซื้อเอาเฮ้ย
โอ้ยมันสิแซ่บบัดนี้พักเบรกซะก่อนบ่
ไม่มันจะไปกินได้บ่ใส่ซอสใส่หยังสิคั่วพัก
มันก็บ่แซ่บแล้วบ่มีข้าวคั่วผักบงน้ำปลาก็บ่มี
เมื่อซื้อเอามีเลยฮะ
โอ้บ่ได้บ่ได้
จะมีมาลวกกินนอกวันใหม่ มันไม่กินอยู่โลกมีนะ
ซื้อซอสหอยซื้อน้ำปลา
มันอยู่
กินได้สิเฮ็ดกับข้าว พักเบรกก่อนเด้อพี่น้อง ไปซื้อน้ำปลากับซอสหอยก่อนเพราะว่าผัดผักบงบ่มีซอสหอยบ่มีน้ำปลาเลยสิแซ่บใส่แต่เกลือก็เป็นนัวเพราะว่า มันบ่แม่นแนวเลยสิแซ่บ
สบายดีและไทยกล้าผมมีรถมีเกียน วันเจอ
จะคือบ่เข้าไปซื้อให้ข่อยซะเฮ้ย
วัน คำชื่อที่ข้านไปก่อน
อืมมาคนหล่อมาคนงาม
ข้านไป
อืม สิใส่กี่กิโล
โอ้ยไปแล้วก็ที่ใส่ก็ที่ที่หล่อน
เอามาเงินมา ใส่ถ่าข่อยเด้อ ใส่เป็นอยู่บ่เลย ใส่เป็นอยู่ขี่จิโร่นะ
แม่
ฮะ
ชื่อมาม่าเลย
อ้าวเฮ็ดกับข้าวให้กินไปสิซื้อมาม่าบัดนี้ ผัดผักบง กับไข่ดาวบ่กินมาม่ามื้อนี้กินลูก เนาะ พอจิวสิป่นจิโร่พอพอวันใหม่ไปขุดจิโร่ พอวันใหม่ไปขุดจิโร่ได้อยู่เงินบาทบ่มีนะ
แบบนี้บาทแบบนี้
พอวันใหม่ไปขุดจิโร่พี่น้องได้อยู่แล้วก็ซาจิวสิป่นกินกับลวกผัก
มีแต่เงินกีบ มีแต่เงินกีบ
ฮะ
แต่เงินกีบ
เงินบาทคืออึดแท้
เท่าไร
จากแล้วพระจิจักเขาจะซื้อขวดน้อย
ค่อยซื้อเท่าไรว่าน้ำปลาวะ
ไปซื้อขวดน้อยเอามาโลด เฮือนยายพรบ่มีขวดน้อยเฮือนอีดำพอ
มีแหละเฮือนยายพรก็ซื้อเฮือนยายพร
มีแต่ขวดใหญ่สอดหอยนั่น
เออ ใบยังไง
ไปซาวมาม่าไปซาว
ห้าสิบ
พ่อบอก ซื้อเอาขวดน้อยเอาเนาะ
พอ อืม
มาม่าน้ำเฮาว่ะ
อืม
นี่สิกินข้าวยังสิกินมาม่าอยู่
มารถมามา
โอ้ มาม่าพะยังอยากได้กะปิ กินข้าวเอานะมื้อนี้กินมาม่านะ
กินมาไว้
ชื่อยาวเด้อ
<laughs> โอเคพี่น้องเขาเมื่อบ้านก่อนพักเบรกซะก่อนพอกัน ไปฮิวสบายดีปะลุงในหิวขาวแห้ง
สบายดีเปล่าลู
มาแหละแปลนวิฟพี่น้อง
ก
ไปซื้อน้ำปลากับซอสหอยนางรม
แฟนผมวิวับวิวับวิ
แหลนปื๊ด
ช็อตหอยนางรม
เจเราไปใส่เบ็ด
ฮะ
แล้วได้เหงื่อปลามาจ้ะ
ใส่เบ็ดกบหน่อย ใส่เบ็ดกบบ่
เอาไปใส่เบ็ดปลา เรามีเหงื่อเลย
ไปหิวแล้วของมึง โอ้ยโอ้ย ก็เป็นนั่นนั่น
เรามีลูกปลา เรามีลูกปลาเข่งมั้ง
ไอ้กา
จำ
มันก็หวานเลยของฮักก็ใส่ไปใส่เป็นนัวกับน้ำตาลเอาขึ้นให้มันเลยโลดเอาขึ้นไป เอาขึ้นไปเออ
นี่ทอดจากเลยแถวนะ
ไม่ไม่ฉันบอกว่าเขาเขียนต้นเสือ มันไปเล่นน้ำน้องพวก มันไปหากินเร็ว
มาแล้วลูกจ๋าชุดกาวาที่น้องอยากได้ ไม่
พอดี
ชุดกาวาที่น้องอยากได้ น้องซื้อ
มันไม่หาเขา
คนบ้า
อยากอยากกินข้าวบ่ลูกอยากอยากกินข้าวบ่
บ้าบ้าบ้า
เอออยากกินข้าวบ่ลูก อยากกินข้าวแห้งบ่โอ้บางหำก็อยากกินข้าวเลยนี่ มันชอบเบิ่ง หำอยากกินข้าวนี่
เอาไข่มาเลยทอดไข่ดาว เอาไข่มา
เอาไข่มา ก็เอาหลายแด่
เอาแม่จะกินเนาะ
เป็นพบบีบบีบ
เจอบุ้มบีบบีบบบบบ พ่อเล่นเล่นคือเล่นคือมือว่านี่ป่ะ
ก็มือว่านมานานมาแล้ว
เล่นก็ว่านี่
นี่จะมันก็แล้วจะนั่งย่างดีแล้วเลยย่างกินข้าว
บ่เล่นกันอย่า
อาจารย์มาแล้วก็ตักข้าวแล้วกินลูก
ฮัดเด้มันบ่แล้วเด้นะฮัดเด้มันบ่แล้ว
แค่บักวีบับน้อยนี่ก็จ้า
ปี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 บี
ย่างไข่ดาวพี่น้องวันนี้ก็แล้ว
อืมโต๊ด
บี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 เพ
ผัดผักบุ้ง
ใครโต๊ดนะฮะ
ขัวผักบุ้ง
บี บาบาบาบีบีบีมันยังห่านอยู่
เอา นี่ ไข่ดาวเสร็จแล้วอ่ะ แซ่บบ่หิวข้าวแห้ง
มันห่าน
ห่อนก็จะเผากินลูกอ่ะกินตัวนี้เอาตัวลุ่มนะเอาเดี๋ยว นี่น้องไทกาไทกาทุย่างเลยลูกทุย่างล่อๆเนี่ย ไทกาเอ้ย
กินตัวนี้บ่
กะกาปีนมาพี่ น้องไทกาหิวข้าวน้องอันใหม่ก็หิวข้าวพี่น้อง
อืมอืมเอาก้อนเอาตัวนี้บ่
อีแม่ก็จะขัวจิรอบัดนี้พี่น้องขัวจิรอแล้วก็สิป่นจิรอลวกผักเมนูนะ วันนี้นะแต่ว่าทำให้เด็กๆกินก่อนค่ะพี่น้องค่ะ
เออเออตัวนี้ก็เอาลูก
พอเพิ่นกำลังเป่าฮ้อนได้ลูกเปิดพัดลมตี้เฮ้ย
เปิดพัดลมพ่อ
เปิดพัดลมเป่า
อืม
ข้าวก็ฮ้อนอันนั้นก็ฮ้อน ฮ้อนได้ไทกาเอ้ย
ตดอีเดบักเทก้านะ
ฮ้อนเด้อลูก หิวข้าว กินอยู่บ่บ่กินจ้ำน้ำต้มอันนั้นเอา
อืมกินกิน
มักน้องไทกามักจ้ำน้ำบ่มักกินตอน กินจ้ำน้ำเอาจ้ำน้ำแล้วกิน
ฮัลโหล
อันเด
อื
จ้ำน้ำแล้วกินจ้ำน้ำมันพัดผักบงน้องไทกานะ
มกูดกูด
ไข่ดาวบ่กินแต่ว่าไข่เป็นไข่เจียวไข่กินไข่ต้มก็บ่กินเลือกกิน
เอาเอานะบ่
โอเคพี่น้องสจิ้วอันนั้นก่อนขวดจิรอต่อบัดนี้
เอาตัวใด เอาบ่นี่
ตอนนี้ดุม แซ่บ
จิรอกับบ่หลายดอกเศร้ากว่าโต ตอนใหม่ไปคูดพอดีป่นแรงพี่น้องเอ้ย
โอ้คนหิวข้าวโอ้ย คนนี่พ่อหิวข้าวเด้ หิวทั้งเอื้อยทั้งน้อง
หนู อันนี้น้ำปลาร้านี่ใส่น้ำปลาร้าต้มสุก มันจะพงกระตาลูก ตามตามลูกเย็นเห็ดซอยแม่ ใส่ผงนัวนิดหน่อย ใส่นิดหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะผักซอสจิ้วกับมี ผักหอมเปรย์ หอมเปรย์แล้วก็หอมบัวพี่น้องปลูกเองนะคะนี่ หอมบัวซอสจิ้วก็พอกินแล้ว
ได้ชีแหลกเลย ไม่ยังอ่ะเนี่ย
ผักกระเจี๊ยบเคี้ยวดิ
อ่า
กินบางลูกแซ่บได้หรอ
มันเป็นอะไร
เออลองซิมมันก็มันจะออกแบบมันเหนียวเหนียวยางมันลาย
มันขมอยู่
กินดิบก็ได้หวาน
มันขมหวาน
กัดเบิ้งกัดปลายมันนะ ลองกัดเบิ้งลูกแซ่บ
กัดบังได
กัดปลายมัน เบิ้งมาใหม่บ่เคยกินเอาลองกัดเบิ้ง กัด
หวานอยู่
แซ่บบ่ แซ่บบ่ มันหักได้อันนี้อันเป็นใหญ่เท่าละหมามันบ่ได้ลาย กระเจี๊ยบสามต้น
เอาอีกกินอีกกินอีก อืม หวาน หวานเป็นแมง พ่อ
หืม
นายอยากซื้อข้าวหลาม
ข้าวหลามบ่เนี่ย
พ่อเล่นคือเก่า พ่อเล่นมากันนานไปอย่างหลอกมันก็อยากจับก็จับมาดิ ตาแดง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  ตอนดังไงก็เลย มาเต้ไง
มาจะเข้าพลังเลยไปจะเข้าพลังอีก โดยเพราะ
มันมายังก่อน
โดย
ข้อกระได
โดย
เบ้อ
โดย
แค่ทางคิดไว้อะไร
โดย ข้าวปลา
ข้อกระได
ให้กล้าภาษาอังกฤษดูให้กล้า
พ่อ จะบอกมาดู
ตัก
เบบี้ด็อก
เรียนพี่บอกมาเนาะ
โอด็อกฮันด็อก มันเป็นหยังดอก อยากมีเวทมนต์สักก็ก็เสกมาที่เป็นไม้บลู อาเคีย อาคโนละนอละนอละยูลายู
ข้าบนอนถ้าเรากินนม
จะเสกให้ไหมวันนี้จะเสกวันนี้
กินได้ แม่
วันก็ ฮะ
ถูกตะกาน้องเอาไปจาก เอาขึ้นไปยังเทจะนานนะ มันจะเอาลงมาหนึ่งจะบอก
บุรีเอาเขือน
เอาลง
เต็ม
อิ่ม เอาน้ำให้แม่กินน้ำมันน้ำเย็นไว้หอมเลยพี่น้อง โอเคแล้วพี่น้อง มาค่ะ
น้ำเย็นวะ
อืม